ปากถ้ำวัดคีรีธรรมสายมู ห้ามพลาด องค์ปู่นิลการพญานาคตระกูลสีดำ ความเชื่อและแรงศรัทธาในองค์พญานาคทำให้หลายปีหลังมานี้วัดถ้ำคีรีกลายเป็นหนึ่ง แลนด์มาร์คประจำจังหวัดกาญจนบุรีที่สายมูตัวจริง ต้องหาโอกาสแวะเวียนมากราบไหว้ให้ได้สักครั้ง เพราะพญานาคที่นี่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครที่ไหน เป็นพญานาคสีดำดูน่าเกรงขาม และเปี่ยมไปด้วยบารมี ว่ากันว่าใครที่ได้มาขอพรที่นี่จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องธุรกิจการงาน การเงินโชคลาภ วันนี้ได้มีโอกาสดีมาเยือนวัดถ้ำคีรีธรรมสักการะองค์ปู่นิลการ แม่ย่ากัลยาวดี เสริมอำนาจบารมี โชคลาภปังปัง วัดถ้ำคีรีธรรมตั้งอยู่ตำบลหนองหญ้า จังหวัดกาญจนบุรีห่างจากตัวเมืองประมาณ 18 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว ทางวัดมีลานจอดรถรองรับกว้างขวางบรรยากาศโดยรอบร่มรื่น เพราะล้อมรอบไปด้วยป่าเขา เมื่อเรากราบไหว้ขอพรถวายเครื่องบูชาต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นการอาบน้ำปู่โดยให้เราตั้งจิตอธิษฐาน เคล็ดลับสำคัญในการขอพรจากองค์พญานาคที่ถ้ำวัดถ้ำคีรีแห่งนี้ก็คือ ห้ามทำการบน เพราะท่านให้ความสำคัญกับเรื่องสัจจะมากๆ ถ้าผิดสัจจะ ไม่ทำตามก็บนไว้ ก็อาจจะเกิดผลเสียได้ จึงควรขอพรเท่านั้น ขอแบบตรงๆ เน้นๆหนึ่งข้อ แล้วนำน้ำไปรดบนลำตัวขององค์ปู่นิลการพญานาคราช โดยไล่จากลำตัวไปยัง ปลายหาง ห้ามย้อนกลับ ห้ามจับหรือสัมผัสองค์ท่าน และไม่นำเหรียญไปวางบนลำตัวสุดท้ายให้เหลือน้ำไว้บางส่วนเป็นน้ำมนต์กลับบ้าน หรือประพรมเพื่อความเป็นสิริมงคล เมื่อกราบสักการะเสร็จแล้วเราก็จะเดินขึ้นไปชมภายในถ้ำกันต่อ เพราะเขาเชื่อกันว่าภายในถ้ำแห่งนี้เป็นที่อยู่ขององค์ปู่นิลการนาคราช โดยจะสังเกตเห็นรอยที่คล้ายกับงูเลื้อยผ่าน จึงเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นเส้นทาง ที่ปู่ นิลการใช้ในการเข้าถ้ำ นั่นเอง ทางเดินเข้าถ้ำเป็นเส้นทางธรรมชาติ มีความชันและขรุขระ แต่เชื่อกันว่าไม่ลำบากเกินกว่าพลังศรัทธาของทุกคนที่จะพาไปแน่นอน เตรียมร่างกายมาให้พร้อม แต่งกายให้คล่องตัว จะได้เดินทางสะดวก และอีกหนึ่ง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไฟฉาย ถ้าพกมาเองก็จะสะดวกมาก หรือจะยืมทางวัดก็ได้ เพราะด้านหน้าถ้ำค่อนข้างมืดไม่มีแสงไฟ ยังคงเป็นธรรมชาติแบบดั้งเดิมไว้มากที่สุด แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะหลง เพราะทางวัดจะมีไกด์นำเที่ยวคอยพานักท่องเที่ยวเข้าไปเป็นกลุ่มๆ และให้คำอธิบายแต่ละจุดในถ้ำตลอดทาง จะมีรูปปั้นต่างๆ เช่น ปู่ฤาษี พระพุทธรูปปางนาคปรก และก็มีเหล็กไหลให้เราได้สัมผัสข้างในถ้ำ ข้างในสุดของถ้ำที่ทุกคนพลาดไม่ได้ จะเป็นช่องแสงยาว เวลาชมเราต้องนั่งแล้วปิดไฟ จะเห็นได้ชัดเจน ไม่ต้องกลัวจะมีไกด์ตัวน้อยคอยแนะนำวิธีการดูและการมู
ซูมไป อันนี้คือใช่ไหม ซูม
อ๋อเห็นแล้ว
อันนี้คือเป็นทางลงไปใช่ไหมคะ
อ่า
เป็นทางต้องซูมเข้าไป
ไหลนะครับโอ้ยมารูปไปกันสาธุเหล็กไหลทั้งนั้นเลยโอ้สาธุสาธุไกลมาแล้วเนี่ยสูงกันนะไปน่าจะมีเชือกดึงจบแล้วจ้าภารกิจวัดถ้ำคีรีอย่าลืมแวะมานะครับวัดถ้ำคีรีธรรม